นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ตรงจุดโซนที่เขามีการวาดรูปนะคะ เป็นการวาดภาพนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้เหมือนลิซ่า
นี่เราเคยวาดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะให้
อันนี้เหมือนลิซ่า
พี่เขาวาดเราสองคนนะในงานนี้นะคะ มาแม่ลูกเนาะมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่เขาจะวาดแล้วเป็นยังไง
ไม่สวยเหรอ
มา นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ็มเพเขาก็กำลังให้ลุงเขาถ่ายภาพค่ะ ไหนยืนนั่งเฉยๆโอ้โหยิ้ม ยิ้ม รู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้น เป็นภาพวาดในชีวิตครั้งแรกของหนูนะคะ ดีใจไหมคะ หนู7 ขวบแล้วค่ะแรกในชีวิตครั้งแรกนะคะ คุณลุงคนนี้เคยวาดภาพให้คุณแม่นะคะ ตอนที่ งานยิปซีน่าจะครั้งที่สี่มั้งคุณแม่ก็ให้คุณลุงเขามาวาดภาพเนาะ วาดออกมาได้สวยมากเลย แล้วตอนนี้รูปเนี่ยก็ยังอยู่ในห้องดูดวงนะคะ วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจว่าไหนๆนะ วาดสองคนเลย จะได้เก็บไว้ดูเนาะดีไหม โอ้โห ยิ้มแบบตั้งใจมาก โอเค เดี๋ยวเราดูกันนะคะ เป็นไงคะ
อืม
รู้สึกเมื่อยยังคะ
เดิน
รู้สึกเมื่อยยังคะ
เดินโน่น
อ๋อ ข้างในอู้ลุงวาดภาพสวยมากเลยอ่ะ
มันเหมือนแม่เลยอ่ะ มันเหมือนแม่เลย
โอ้ยนี่ ข้างในสวยมาก
เหมือนแม่เลยอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวลุงเขาวาดไม่ได้
มีฟันสองซี่ก่อน
มีฟันสองซีกด้วย เป็นไงคะ ตอนนี้ได้มานิดนึงแล้ว รู้สึกไงบ้างคะกับการวาดรูป หาวไม่ได้นะ ถ้าเราหาวเดี๋ยวลุงเขาจะวาดรูปแบบเราหาวนะ
เฮ้
<laughs> แล้วเดี๋ยวแบบเพราะวาดรูปไปแล้วเดี๋ยวหน้าเราจะหาวออกไปด้วยนะ <laughs> อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ <laughs> อยู่นิ่งๆไหนถึงไหนไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน สวยไหมสวยไหม สวยมากเลยอ่ะโอ้โห ตอนนี้หลับไปแล้วค่ะ วาดภาพจน หลับไปแล้วค่ะ อ่ะ เริ่มงอม <laughs> เด็กไม่ค่อยมีสมาธิ ตอนนี้คือหลับไปแล้วนะคะ น่าจะหลับจริง หมด เมื่อกี้ยิ้มยิ้มยิ้มไหว <laughs> ตอนนี้คือหมดแรงแล้วนะคะ ดูซิไหนเดินไปดูซิไหนแล้ว ไหนเดินไปดูซิ เอ๊ะ โอ้โห คุณแม่ตาสวยมาก สวยไหมเพชรสวยไหมไหนไหนลองยืนซิ ชอบไหมคะ ชอบค่ะ เอ๊ะทำไมไม่เหมือนตอนหลับเลยอ่ะ ทำไมไหนไหนหนูไปยืนไปเทียบรูปซิหนูเดินไปยืนเทียบรูปซิอ่ะเดินไป เดินไป เดินไปเทียบรูปซิ ยิ้มด้วยยิ้มแบบตอนแรกๆด้วย ยิ้มไหนไหนลองยิ้มซิเอาลงตัวเองลงมาหน่อยเอาเลยตัวเองลงมาหันมาหันมาทางนี้ เอ๊ สวยมากเลยอ่ะ นี่ถ้าเกิดสมมติคนอยากจะมาวาดนะคะ ก็คือง่ายๆเลย ขึ้นบันไดเลื่อนมานะคะ ชั้น2ใช่ไหมคะ อันนี้อยู่ชั้น2ใช่ไหมคะ หน้าลิฟต์ค่ะ นี่ มาได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวเราถ่ายอย่างนี้ดีกว่า นี่ค่ะ นี่เรา2คนนะคะ แล้วก็รูปนี้ค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ